สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกสักคลิปนะครับ คลิปสั้นๆ วันนี้ก็มีงานหลุดจองอีกหนึ่งเล่มนะครับ มาให้ชมแล้วก็มานำเสนอให้พี่ๆที่ชื่นชอบมีดทรงนี้นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นงานผสมระหว่างมีดอิเนปแล้วก็มีดโบวีนะครับ เข้าด้วยกันจะเป็นงานมีดสเปคใหม่ที่ช่างวัดทำนะครับ พร้อมซองไคเด็กสีเขียวนะครับ แถมแท่งแมกนีเซียมติดตั้งไปให้เรียบร้อยนะครับ มาดูตัวเล่มกันนะครับ ขนาดใบมีดเล่มนี้จะความยาวจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ ความกว้างของท้องมีดอยู่ 2.2 นะครับ ผลิตจากเหล็ก SUP 9 นะครับ ด้ามประกบไม้พยุงนะครับ ใส่น็อตแข็งแรง แข็งแรงให้ 3 จุดนะครับ ตรงท้ายนี่เอาไว้กระแทกนะครับ กระจกเวลาฉุกเฉินได้นะครับ เล่มนี้เป็นงานว่างพร้อมส่งนะครับ เป็นงานหลุดจองนะครับ เก็บปลายทางแล้วไม่สามารถติดต่อผู้รับสินค้าได้นะครับ ปกติสั่งทำอยู่ราคา 2,980 บาทนะครับ วันนี้ขายแบบประชดไปเลยครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ มีอยู่เล่มเดียวนะครับ ราคานี้หากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะครับ 2,500 บาท พร้อมซองไคเด็กนะครับ เหล็ก SUP 9 นะครับ เล่มนี้ขัดผิวกระจกให้เงาวิบวับเลยนะครับ คมเปิดคมให้พร้อมใช้งาน มีอยู่เล่มเดียวนะครับ ราคา 2,500 บาท นี่นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครพร้อมเดี๋ยวช่างวัดจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็วางลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา 2,500 บาทพร้อมส่งนะครับ